สวัสดีนักกอล์ฟทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับเข้ามา ดูคลิปนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บสถิติใน การพัฒนาตัวเองของเกมกอล์ฟนะครับ ก็ก่อนอื่นก็คงต้องมาพูดถึงเรื่องของ กอล์ฟ นะครับเกมกอล์ฟเนี่ยโดยปกตินะครับพวกแบบสนามนะครับก็จะออกแบบสนามให้มันมีลักษณะของแต่ละหลุมเนี่ย นะครับเป็นหลุมพา3พา4แล้วก็พา5โดยลักษณะของหลุมที่ออกแบบเอาไว้เนี่ยก็ พวกแบบนะครับก็จะให้โอกาสนักกอล์ฟทำ2พัตเพื่อ ให้ได้พา พาก็คือเสมอตัวนั่นเองนะครับ เช่นพา3ก็1 on แล้วให้นักกอล์ฟไปทำ2พัต นะครับพา4ก็2 on ทำ2พัตนะครับพา5ก็3 on ทำ2พัต ถ้านักกอล์ฟฝีมือดีนะครับสามารถทำพา3ตี2ครั้งลงหลุมหมายความว่าอาจจะเป็นลักษณะของ1 on 1 พัตลักษณะนี้เนี่ยเขาเรียกว่า under par ซึ่งเป็นศัพท์เขาเรียกว่าเบอร์ดี้นั่นเองนะครับเบอร์ดี้ก็คือ-1สกอร์ก็คือ-1นะครับ ส่วนถ้าเป็นพา4ก็ ทำ3ครั้งลงหลุมนะครับก็จะได้เบอร์ดี้โดยทั่วๆไปก็จะเป็น2 on 1 พัตนั่นเองพา5เนี่ยมันมีโอกาสเขาเรียกว่าทำ2 on 1 พัตอันนี้เขาเรียกว่าได้อีเกิลนะครับแต่ถ้าทำเป็น3 on 1 พัตอันนี้ก็ได้เบอร์ดี้นั่นเองได้เบอร์ดี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการออกรอบนะครับหรือว่าในการแข่งขันทั้งหมด ที่เป็น stroke play อยู่ 18 หลุมเนี่ยนะครับ นักกอล์ฟก็จะมีตัวเลขหรือว่าพารามิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเขาเรียกว่า Green in Regulation นั่นเองหรือว่า GIR บางครั้งก็จะเรียกกันติดปากว่า Green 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 นะครับเพราะฉะนั้น 18 หลุมก็มี 18 Green นะครับ สำหรับ สถิตินะครับใน PGA Tour เนี่ยนะครับผู้ที่เคยทำได้อันดับหนึ่งในทัวร์นะครับก็เป็นจิมฟิลิกนะครับแต่นี่ก็เป็นสถิติไปอัปเดตถึงสนามสนามหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมไป track ออกมานะครับก็ pgatour.com นะครับจิมฟิลิกก็ มือหนึ่งเลยนะครับที่ทำ Green in Regulation นะครับก็ได้อยู่ 81.94% นั่นคือ 14.75 ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ยนะครับซึ่งสนาม PGA เนี่ยก็จะมีสนามยากสนามง่าย สนามโคตรโคตรยากๆก็มี นะครับสำหรับตัว Tiger Woods นะครับที่หลายๆคนชื่นชอบก็อยู่ที่ 76.39 นะครับกิเลเดตก็อยู่ที่ 79.17 นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลข Green in Regulation เนี่ยยิ่งมีค่าสูงนะครับ นั่นคือนักกอล์ฟ approach หรือว่าเหล็กค่อนข้างดีแล้วก็คม เพราะฉะนั้นยิ่งมีค่ามากเนี่ยก็ยิ่งสามารถมีโอกาสทำเบอร์ดี้ได้สูงนั่นเอง นะครับ ทีนี้ถ้าตีขึ้นไปแล้วไม่ได้กรีนล่ะไม่ได้กรีนก็คืออีเวนท์ที่มันจะเกิดขึ้นก็มีอยู่ 2 อย่างนะครับนั่นคือเรื่องของอีเวนท์ที่เรียกว่า Up and Down นะครับ Up and Down คืออะไรก็คือเราต้องไปตกข้างกรีนก็เรียกว่าต้องไปทำ1ชิป1พัตเพราะนั้นเราก็ต้องทำชิปให้ใกล้แล้วก็ทำ1พัต ถ้านักกอล์ฟนะครับสามารถทำ1ชิป1พัตได้เขาเรียกว่าได้ Up&Down นะครับ Up&Down success นั่นเอง กับอีกหนึ่งอีเวนต์นะครับ ถ้าไม่ on ก็อาจจะไปตกทรายนะครับ ตกทรายเนี่ยก็ต้องไประเบิดทราย ถ้าระเบิดทรายเข้าไปปุ๊บ 1 ครั้งแล้วไปเก็บ 1 พัตต์ได้ เขาเรียกว่า Sand save นะครับ นั่นคือทั้ง Up&Down และ Sand save เนี่ยจริงๆเป็นอีเวนท์ที่นักกอล์ฟไม่ค่อยอยากให้มีหรอก อยากจะได้กรีนกันเยอะๆทั้งนั้นเนาะนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือตัว putting parameter นะครับ ใน PGA Tour เนี่ยระดับ top 100เนี่ยเขาอยู่ที่ per round นะครับ ต่อ 18 หลุมนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 10 28.83 นะครับไทเกอร์วูดนี่ 27.75 นะฮะ อันนี้เป็นไทเกอร์วูดนี่ผมชื่นชอบมาก สถิติพัตต์นี่คือ 23 ของทัวร์นะครับงั้นนักกอล์ฟฝีมือดีโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีสถิติกรีนดี Up&Down ก็ดีนะครับ พัตต์ก็ดีนะครับ ทีนี้เราจะอันนี้ก็เป็นตัวที่ผมไปเก็บสถิติมานะครับ นั่นคือถึงแมตช์อะไรเนี่ย The Amex Classic นะครับ ตอนนี้ตัวเลขก็เปลี่ยนไปตามจำนวนแมตช์ที่มันมากขึ้นนะครับ นักกอล์ฟ player ตัวนี้ก็จะสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งไปนะครับ ทีนี้แล้วเราจะพัฒนาตัวเองได้ยังไงนะครับหนึ่งก็คือเราต้องรู้สิ่งว่าเราต้องรู้เราก่อนนะครับนั่นคือต้องรู้ศักยภาพของตัวเองก่อนว่า ตอนเนี้ย ถ้าเรามีศักยภาพ เช่นเรามีกรีนอยู่กี่กรีนในการเล่นกอล์ฟ 18 หลุม มี Fairway อยู่เท่าไหร่ มี Up&Down กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มี Sand save อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ เรามี performance ในการ ตีเหล็กนะครับ ตี pitching wedge ตี wedge ต่างๆไม่ว่า wedge 56 wedge 52 นะครับ ระยะสั้นๆเป็นยังไง เหล็กสั้น เหล็กกลาง เหล็กยาว เราแม่นยำขนาดไหน นะครับ Up&Down เราเป็นยังไง ชิปพัตต์ข้างกรีนเป็นยังไง ไปพัตต์บนกรีนแล้วเราพัตต์เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่า ถ้าเรา ใฝ่รู้นะครับ หรือว่าจัดการกับตัวเองในเรื่องของการเก็บสถิติตรงนี้มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับนั่นคือเรารู้ศักยภาพของตัวเองนั่นเอง แล้วก็ข้อสำคัญเลยจริงๆก็คือเรื่องของการ ให้เวลาในการฝึกฝนนะครับ อันนี้ก็คือนักกอล์ฟมืออาชีพเนี่ยก็ฝึกซ้อมกัน มากมายนะครับ ใช้เวลาในการฝึกซ้อมกันต่อวันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ ต้องมีโค้ชนะครับ ก็คือเป็นผู้นำทางที่ดีโค้ชไม่ว่าจะเป็นโค้ชสวิงโค้ชทั่วไป โค้ชชิปโค้ชพัตต์ อยู่นี้ก็จะมีโค้ชจิตวิทยาอะไรต่างๆ อันนี้ก็ผมคงไม่ลงเป็นรายละเอียดนะครับ นี้ สำหรับตัวบันทึกสถิตินะครับ จะเห็นได้ว่าตัว performance ต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของ Fairway เรื่องของกรีน เรื่องของการพัตต์ เรื่องของความแม่นยำของเหล็กในแต่ละระยะนะครับ รวมของการชิปในแต่ละระยะนะครับ รวมของการระเบิดทรายในแต่ละระยะ นะครับ แล้วก็การพัตต์ในแต่ละระยะ นะครับ เรานี้รวมกันเนี่ยก็เรียกว่า performance ของตัวนักกีฬา ตรงนี้เนี่ยตัวผมเองก็ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นเวอร์ชันที่ 3 แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเท่านี้ก่อนนะครับคบต่อไป พบกันต่อไปก็คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ